สวัสดีค่ะ เทสรวีพัฒน์นะคะ จากช่อง YouTube มะเร็งไตเสื่อมปรึกษารวี วันนี้นะคะ เทปมีเกร็ดความรู้มามอบให้กับท่านผู้ชมในเรื่องของการที่เราตกอยู่ในสภาวะของโรคไต การคุมอาหารสำคัญอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไรกับสภาวะของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเสื่อมนั่นเอง วันนี้มีคำตอบนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเมื่อเราตกอยู่ในสภาวะของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เราจะบริโภคเข้าสู่ร่างกาย มันย่อมถูกจำกัด ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอ่ย อาหารเอ่ย ผักเอ่ย ผลไม้เอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเราจะต้องจำกัด เพื่อให้การที่เราทานเข้าไปอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่สูงเกินไป และก็ไม่น้อยจนทำให้ขาดสารอาหารเกินไปนะคะ สิ่งเหล่านี้ในเรื่องของการคุมอาหารมันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่กำลังตกอยู่ในสภาวะของไตเสื่อมนั่นเอง และการคุมอาหารในเรื่องของระยะแรกของโรคจะช่วยชะลอความเสื่อมของโรคได้อย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรตีนค่อนข้างสำคัญนะคะ ผู้ป่วยโรคไตควรที่จะต้องควบคุมโปรตีน เดี๋ยวเทสจะมาบอกนะคะว่า หก สารอาหารที่เราต้องควบคุมมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง โปรตีน สอง พลังงาน สาม โซเดียม สี่ ฟอสฟอรัส ห้า โพแทสเซียม และ หก ก็คือน้ำดื่มนี่เอง หก สารอาหารที่เราจะต้องควบคุมในการดูแลในการบริโภคสำหรับผู้ป่วยโรคไตเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งการคุมอาหารอย่างเดียวบางทีอาจจะยังไม่ใช่ทางออกสำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะ เพราะเราลองนึกดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันเรายังใช้วิถีชีวิตแบบเดิม ยังอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบเดิม รวมถึงยังทานอาหารแบบเดิม เราไม่มีทางที่จะคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีสารอาหารธรรมชาติอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ป่วยก็ได้นะคะ เพราะเราอย่าลืมนะคะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาอยู่ที่ปากค่ะ ก็คือการกินนั่นเอง หากเราคุมอาหารได้ แต่เราไม่มีตัวช่วยใดๆ ไตของเราก็จะฟื้นฟูยากนั่นเอง อย่างที่เทสเคยบอกค่ะ ว่าโรคไตเป็นโรคเสื่อม ไม่มียารักษานะคะ แต่เราจะทำยังไงให้ความเสื่อมของโรคอะค่ะ เสื่อมช้าลง และกลับมาอยู่ในสภาวะร่างกายของคนปกติได้ โดยที่เรายังแข็งแรงและใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และในคลิปหน้าเทสก็จะมาบอกในเรื่องของทำไมเราจะต้องใช้สารอาหารเพื่อฟื้นฟูและบำบัด ตัวเราเอง สำหรับวันนี้หากเก็บความรู้ของเทสเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชม รบกวนกด Subscribe เทสด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ